นี่คือเป็นดวงของเดือนนี้ตามหลักวิชาดาวเหินนะครับเอาเรื่องแรกก่อนคือเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงมาหรือว่าความกระตือรือร้นความ active แล้วกันนะครับเดือนนี้ดาวเก้าอยู่ที่ตะวันตกเฉียงใต้นะครับอ่าอยู่ทิศนี้ตะวันตกเฉียงใต้นะดาวประจำเดือนเป็นดาวดีประจำเดือนนะครับอ่าในทิศนั้นมีดาวดาวดีประจำปีอยู่ด้วยนะตกเฉียงใต้ดีทั้งคู่ทิศนี้เป็นทิศดีนะครับสามารถบ้านใครเป็นประตูเป็นหน้าต่างก็เปิดรับลมรับพลังงานเข้าบ้านดีนะครับส่งเสริมให้มีเรื่องดีหลายเรื่องได้ดาวเก้าเป็นธาตุไฟนะจ๊ะดาวแปดเป็นธาตุดินนะครับดังนั้นทิศนี้ดินจะแข็งแรงเพราะไฟก่อเกิดดินเนาะไฟจะอ่อนกำลังนิดนึงเพราะฉะนั้นจะดีเด่นเป็นพิเศษเรื่องโชคลาภได้นะครับสำหรับใครที่อยากเสริมเรื่องโชคลาภนะครับเดือนนี้จะไปทำทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็ดีนะไม่ผิดตั้งโคมไฟหินเกลือนี่แหละตั้งไฟนี่แหละได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าอยากเน้นเรื่องชื่อเสียงเรื่องภาพลักษณ์นะเรื่องพลังงานเรื่องเรื่องความกระตือรือร้นเนี่ยตั้งโคมไฟหินเกลือจะไม่ค่อยเด่นเพราะว่าพลังงานจะถูกถ่ายเทไปเป็นโชคลาภหมดนะครับใช้ไฟแล้วกันไฟเพียวๆไม่ต้องโคมไฟหินเกลือก็ได้นะครับเช่นตั้งโคมไฟสีแดงตั้งไฟ แอล อี ดี สีแดงๆแบบนี้ครับจะดีมากเลยนะหาพรมแดงหาผ้าแดงอะไรแดงๆไปวางไปส่งเสริมตรงนั้นให้ให้เกิดความมีพลังงานสีแดงๆขึ้นได้นะครับช่วยได้นะใครหมดไฟหมดอะไรก็ลองดูทิศนี้เสริมได้เดือนหนึ่งนะครับ